สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ มันมากทุกคนสมศักดิ์ศรีค่ะใจแม่มา ต่อจากนี้นะคะและสู้ได้ทุกทีม Victorina Himeji ค่ะ อัดทีมหัวตาราง อย่างซากะฮิซามิสึสปริง สามต่อสอง เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อเจ็ด ค่ะ กองเชียร์ใจฟูมากนะคะ โดนขึ้นนำก่อน แต่ก็ตามมาตีเสมอได้และเด็ดขาดมากในเซตห้า โดยผู้เล่น หก คนแรกของซากะฮิซามิสึสปริง ก็ตัวจริงหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบีหลังเบอร์สี่ สเตฟานีเซมดีนะคะ หัวเสาเบอร์หกค่ะ เกรตาซักแมรี่ บอลเร็วก็ทีมชาติญี่ปุ่น อย่างอายากะอารากิค่ะ และลิเบโรนะคะ เหนียวสุดๆ อย่างมินามินิชิมุระ ส่วน Victorina Himeji ของเราก็ใช้ตัวหลักตัวเดิมเลยค่ะ หมายเลขสามค่ะ บีหลังอย่างซากิทานากะ หมายเลขห้านะคะ กัปตันทีมมือเซตค่ะ มากะชิบะตะ หมายเลขสิบค่ะ ในตำแหน่งหัวเสาอาริสะอิโนเอะค่ะ หมายเลขสิบเก้านะคะ บุมบิ่มชัชชุออนค่ะ บอลเร็วนะคะ มาโออิโตะ และไอริมิยาเบะค่ะ ส่วนลิเบโรนะคะ ก็คือมาริโมริตะ เริ่มกันที่เซตแรกนะคะ วันนี้ค่ะ ซากะฮิซามิสึสปริง เลือกเสิร์ฟบอลแรก จี ที บี บี ค่ะ ส่วนหมายเลขสี่อย่างเซมดีบีหลังก็เสิร์ฟหนักเสิร์ฟรัวๆทำให้ Victorina Himeji นะคะ บอลแรกไม่ดี เล่นเกมรุกไม่ได้ค่ะ และเซตนี้นะคะ เกมรับ Victorina Himeji ไม่ค่อยเหนียวด้วย ต่างชาติของซากะฮิซามิสึสปริง ก็ตีเหนือบล็อกรัวๆค่ะ จบเซตแรกนะคะ ซากะชนะ Victorina ไปอย่างสนุกสูสี ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง มาดูกันที่เซตสองค่ะ บุมบิ่มชัชออนฟื้นคืนชีพ หลังจากเซตแรกเนี่ยช่วยทีมไม่ได้มากนะคะ จังหวะการตียังไม่ค่อยเข้ากับตัวเซตค่ะ แต่เซตสองมาค่ะทุกคน ทำแต้มช่วยทีมรัวๆนะคะ ไปถึง แปด แต้ม และเมื่อลงแดนหลังก็คุมเกมรับแดนหลังได้ดีด้วย มาทุก skill เลยค่ะในเซตนี้ บล็อกไหลหลังก็มา สาม เมตรก็มี ใจหายใจคว่ำนะคะ คะแนนคู่คี่สูสีมาก ซากะเนี่ยเสียผู้เล่นคนสำคัญ อย่างหัวเสาต่างชาติเบอร์หกซักแมรี่ไปค่ะ จากการล้มผิดจังหวะตอนรับบอล และ Victorina Himeji นะคะ ก็สู้สุดใจ ชนะซากะฮิซามิสึสปริงนะคะ ไป ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ เซตสามนะคะ บอกเลยว่าเสียดายมากถึงมากที่สุดค่ะทุกคน ตอนแรกเนี่ยตามอยู่ หกถึงเจ็ด แต้ม แอดมินถอดใจนะคะ จะหลับแล้วนะคะเซตนี้ แต่ Victorina Himeji ไม่ยอมแพ้ ไล่ตามมาตีเสมอได้แล้วค่ะ ขึ้น set point ก่อนด้วยนะคะ แต่ดันปิดเซตไม่ได้ ทำให้ซากะนะคะ ชนะดิวไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ เสียดายมากค่ะทุกคน แต่พอมาเซตสี่นะคะ Victorina มาดีเลย คะแนนนำห่างค่ะ มือเซตเนี่ยใช้หมายเลขสอง มิกิซากุระอิเป็นหลัก ลุ้นสุดๆนะคะกับเซตนี้ขอให้ปิดเซตได้ จนในที่สุดนะคะ Victorina Himeji ก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ไปลุ้นกันต่อเซตห้า เซตตัดสินค่ะ และเซตตัดสินเซตห้าค่ะทุกคน มือเซตก็ยังใช้เป็นหมายเลขสองมิกิซากุระอิเช่นเดิม เซตนี้นะคะช่วยกันเล่นดีมาก ดีในทุกตำแหน่ง บุมบิมนะคะบล็อกเดี่ยวได้หนึ่งลูกด้วย หมายเลขสี่ของซากะอย่างเซมดีก็เสิร์ฟติดทันเวลาพอดีค่ะ แต่เซมดีนะคะเสิร์ฟหนักจริง แต่ก็ยังไม่แน่นอนค่ะทุกคน Victorina ฮิเมจินำห่างมาก ใจแม่มานะคะทำอะไรก็ดีไปหมด ซากะฮิซามิสึสปริงเสียเองเยอะด้วยทำให้ Victorina ฮิเมจินะคะได้เซตนี้ไป สิบห้าต่อเจ็ด จบเกมค่ะ Victorina ฮิเมจิชนะหัวตารางอย่างซากะฮิซามิสึสปริงไป สามต่อสอง เซตค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนบอกเลยนะคะว่านัดนี้เป็นการดวลกันระหว่างยอดโค้ชทั้งสองทีมค่ะ ตาดีกันสุดๆนะคะ challenge กันไป challenge กันมา นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยก็ทุ่มเทมาก แม้จะไล่ตามอยู่แต่ก็ไม่ยอมถอดใจค่ะ มันมากทุกคนต่อจากนี้นะคะ ใจแม่มากองเชียร์ใจฟู ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ มาเลยค่ะ พร้อมสู้ทุกทีม ต่อมานะคะเรามาดูกันที่คะแนนส่วนบุคคล live score นะคะคร่าวๆกันก่อนค่ะ เพราะคะแนนแบบ Official นะคะต้องรออีกประมาณ สอง ชั่วโมงเลย เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาสรุปให้อีกทีนึงนะคะ โดยผู้ทำคะแนนสูงสุดนัดนี้คือหมายเลข สิบ ค่ะ หัวเสาอย่างอาริสาอิโนเอะทำไป ยี่สิบสี่ คะแนน จากการตบ ยี่สิบเอ็ด บล็อก หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟ เอส สอง ส่วนรอง top score คือบุมบิมชชุออนนะคะ สิบเก้า คะแนน จากการตบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็บล็อก สอง และไอริมิยาเบะค่ะ สิบเก้า คะแนนเช่นกัน จากการตบ สิบสี่ บล็อก สี่ ค่ะ และเสิร์ฟ เอส หนึ่ง รับบอลแรกนะคะ บุมบิมรับมากที่สุดในทีมเลย สี่สิบสาม ลูกค่ะ ส่วนอาริสาอิโนเอะนะคะ สามสิบเจ็ด ลูก และลิเบโรนะคะอยู่ที่ สิบสี่ ลูกค่ะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกทีในคลิปต่อไป รอใบคะแนนแบบ Official ก่อนนะคะทุกคน เอ็ม วี พี วันนี้เป็นของบอลเร็วอย่างไอริมิยาเบะค่ะ วันนี้นะคะกองเชียร์ใจฟูมากค่ะ สู้กันต่อไป Victorina ฮิเมจิสุดยอดมากค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ